ผัดให้หอมเลยจ้า จากนั้นก็ใส่หมูเลยจ้า ใส่หมูลงไปผัดเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจ้า ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนหมูของเราจะสุกจ้า พอหมูของเราสุกดีแล้ว เราก็จะเติมด้วยฮอทดอกเลยจ้า เอาฮอทดอกลงไปผัดเลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ฮอทดอกเราก็ลวกไว้แล้วจ้า จากนั้นก็ใส่น้ำปรุงเลยจ้า ของเราก็ประกอบด้วย ซอสหอยน้ำตาล น้ำปลารสดี ซอสซีอิ๊วจ้า ก็ปรุงรสตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ผัดกะเพราฮอทดอกจ้า เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราเลยจ้า เป็นอันเสร็จจ้า กลิ่นหอมออกมาเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ ผัดกระเพราฮอทดอกจ้า แซ่บๆน้ำกันได้จ้า